สวัสดีครับ สรุปผลการประชุมศอรส วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้เรื่องที่หนึ่งตามที่กลุ่มกปปสได้ย้ายสถานที่ชุมนุมจากสวนลุมพินีไปยังบริเวณถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นวันนี้ศอรสได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้าตรวจความเรียบร้อยในสวนลุมพินีอันประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสี่ฝ่ายได้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจลุมพินีเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครซึ่งประจำอยู่ที่สวนลุมพินีโดยได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนย้ายออกไปผลการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบเสื้อเกราะ วัตถุระเบิดแรงสูง และวัตถุระเบิดอีกจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่สวนลุมพินีโดยวัตถุระเบิดและสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้ได้ นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้ว ทั้งนี้ได้มีการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วสามารถยืนยันได้ว่าเป็นวัตถุระเบิดและสิ่งผิดกฎหมายของกลุ่มกาดกปปสจริง ศอรสขอเรียนพี่น้องประชาชนทราบว่าจากข้อเท็จจริงดังกล่าวที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่ากลุ่ม ชุมนุมของกปปส มีการสะสมอาวุธร้ายแรงจึงไม่ใช่การชุมนุมที่สงบและปราศจากอาวุธตามที่แกนนำกปปสกล่าวอ้างตลอดมา ดังนั้นศอรสจึงขอเตือนพี่น้องประชาชนให้งดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมและการและหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้บริเวณการชุมนุมของกลุ่มกปปส เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชน เรื่องที่สองครับ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกานายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส ได้ออกแถลงการโดยมีการถ่ายทอดสดมาจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนั้นศอรสขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่าการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส เข้าไปแถลงข่าวในตัวอาคารของทำเนียบรัฐบาลเป็นการบุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณทำเนียบรัฐบาลมิได้ยินยอมแต่อย่างใดแต่นายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกได้ทำการบุกรุกโดยมีการตัดโซ่คล้องประตูทำเนียบงัดหน้าต่างเพื่อเข้าไปในตัวอาคารและฝ่าแนวของเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปซึ่งเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพการกระทำผิดดังกล่าวเพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีต่อไปแล้ว อันหนึ่งในช่วงเช้าวันนี้ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและคณะได้เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการเลือกตั้ง เพื่อกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณหอประชุมกันตลัดข้างโรงเรียนในเรืออากาศ ขณะกำลังประชุมปรากฏนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกได้นำกลุ่มคนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนบุกรุกเข้าไปข่มขู่ขับไล่ถึงในห้องประชุมจนทำให้การประชุมต้องล้มเลิกไปศอรสขอประณามการกระทำของแกนนำกปปสโดยเฉพาะนายสุเทพเทือกสุบรรณที่นอกจากกระทำผิดต่อกฎหมายโดยการบุกรุกสถานที่ราชการและข่มขู่ขับไล่เจ้าหน้าที่รัฐทั้งคณะรัฐมนตรีและกกตแล้วยังเป็นการทำลายความพยายามของทุกฝ่ายที่จะจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามระบอบประชาธิปไตยถือเป็นการขัดขวางแนวทางประชาธิปไตยและขัดขวางการจัดการเลือกตั้งเพื่อคืนอำนาจให้แก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ศอรสจึงขอเรียนพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและขอเรียนย้ำว่านายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปสเป็นผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์หลายข้อหาโดยเฉพาะข้อหาร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันก่อการร้ายร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งร่วมกันเป็นอั้งยี่และซ่องโจรและข้อหาอื่นๆอีกรวมสิบข้อหาซึ่งพนักงานอัยการได้มีคำสั่งคำสั่งฟ้องแกนนำชุดแรกแล้วห้าสิบเอ็ดคนและศาลได้อนุมัติหมายจับไว้เดิมแปดคนและอนุมัติหมายจับใหม่เมื่อวานนี้อีกสามสิบคนรวมเป็นสามสิบแปดคนส่วนที่เหลือได้ถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอื่นอยู่แล้วซึ่งศาลจะได้ออกหมายสั่งให้นายประกันส่งตัวมาฟ้องในคดีนี้อีกสิบสามคนจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring your attention to some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the C A P O. The C A P O was informed that a team of officers from police, military, E O D unit, and Bangkok Metropolitan Administration has searched the Lumpini Park after the P D R C moved their protest site to Ratchadamnoen Road on the twelfth of May two thousand fourteen. It was reported that many explosive and illegal items were found hidden in the park and have been forwarded to inquiry officials for further legal action. And according to forensic analysis, it is confirmed that those explosive and illegal action items belong to P D R C security guards. Given this fact, the C A P O wishes to inform the general public once again that the P D R C Assembly is neither peaceful nor without arms, as always claimed by its core leaders. The C A P O therefore wishes to warn the general public to refrain from joining the political rally for your own safety. The next point that the C A P O wishes to inform the general public concerns the statement by Mister Suthep Thaugsuban and P D R C co-leaders, which was broadcasted live from Santi Maitri Building, the government house, on the thirteenth of May two thousand fourteen. The C A P O wishes to inform the fact that Mister Suthep Thaugsuban and P D R C co-leaders on that day trespassed onto the government house without any consent of the police or military officers.
There is also evidence clearly showing such unlawful action of Mister Suthep Thaugsuban and his associates. Also, the C A P O would like to condemn Mister Suthep Thaugsuban and P D R C co-leaders who this morning led the protesters to stop the meeting between the Cabinet and the Election Commission to set a new date for a general election. This action is not only against the law by trespassing onto a government premise and threatening government officials, but also impedes and destroys an election process in the democratic regime. In this connection, the C A P O wishes to inform once again that Mister Suthep Thaugsuban and P D R C co-leaders are accused of several serious charges, including conspiracy for insurrection, conspiracy for terrorism, conspiracy to obstruct the election, and conspiracy for criminal association. And following the prosecution order against fifty-one P D R C co-leaders on those charges, the court has already issued arrest warrants for eight persons, and recently, yesterday, issued arrest warrants for another thirty persons. The remaining thirteen persons who are the excused in other cases will be summoned to appear before the court for prosecution in this case. And that wraps up today's C A P O meeting. The press conference will resume again tomorrow by one P M Thank you.
สวัสดีครับ